โอเค it's a fake news นะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเราก็จะไม่พูดถึงละ
จากประเด็นที่กลายเป็นที่พูดถึงเป็นวงกว้างในวงการธุรกิจนะครับหลังจากที่แม่แอนจักรพงษ์ จักราจุฑาทิพย์ประธานเจ้าหน้าที่บริหารและกรรมการผู้จัดการ บริษัท JKN Global Group จำกัดมหาชนนะครับหรือ JKN ได้ออกมายื่นคำร้องขอฟื้นฟูกิจการต่อศาลล้มละลายกลางนะครับหลังจากที่มีปัญหาสภาพคล่องชั่วคราวจ่ายเงินกู้ยืมหุ้นกู้ราว600 ล้านบาทไม่ไหวจึงทำให้หลายคนตั้งคำถามถึงทิศทางต่อไปของ JKN นะครับว่าจะมีการปรับกลยุทธ์อย่างไรและจะสามารถฟื้นฟูกิจการให้กลับมาเป็นเหมือนเดิมได้หรือไม่ทั้งนี้ครับทางด้านของเพจ JKN 18 เองนะครับได้ออกมาชี้แจงเพื่อสร้างความเข้าใจที่ถูกต้องเกี่ยวกับการยื่นฟื้นฟูกิจการไม่ใช่การยื่นขอล้มละลายแต่อย่างใดนะครับโดยระบุว่าจากกรณีสื่อมวลชนได้มีการรายงานข่าวความเคลื่อนไหวทางธุรกิจของบริษัท JKN Global Group จำกัดมหาชนเพื่อสร้างความเข้าใจที่ถูกต้องบริษัท JKN Global Group จำกัดมหาชนขอเรียนชี้แจงว่าทางบริษัทอยู่ในขั้นตอนของการฟื้นฟูกิจการมิใช่การยื่นขอล้มละลายแต่อย่างใดบริษัท JKN Global Group จำกัดมหาชนขอให้ความมั่นใจว่าเรายึดมั่นในกระบวนการการฟื้นฟูกิจการการเข้าสู่กระบวนการฟื้นฟูกิจการของบริษัทจะช่วยให้บริษัทแก้ไขปัญหาสภาพคล่องของบริษัทได้อย่างมีประสิทธิภาพโดยมีกฎหมายรองรับและให้ความคุ้มครองแก่ผู้ที่เกี่ยวข้องทุกฝ่ายอย่างเป็นธรรมโดยระหว่างนี้อยู่ในกระบวนการฟื้นฟูกิจการบริษัทยังสามารถดำเนินธุรกิจได้ตามปกติและจะพยายามแก้ไขปัญหาสภาพคล่องของบริษัทชำระคืนหนี้สินและปรับปรุงกิจการเพื่อสร้างผลกำไรเพื่อความมั่นคงของกิจการแต่ทว่าล่าสุดครับก็เป็นข่าวที่ทำเอาหลายคนตื่นตระหนกเลยทีเดียวฮะเมื่อบอร์ดบริหารของ JKN 5 คนด้วยกันครับประกาศลาออกเป็นที่เรียบร้อยแล้วทางด้านแม่แอนจักรพงษ์ จักราจุฑาทิพย์ได้แจ้งผ่านตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยหรือตลต.ครับหรือตลท.ว่าบริษัทได้รับหนังสือแจ้งความประสงค์ขอลาออกจากตำแหน่งกรรมการและกรรมการชุดย่อยของบริษัทจากกรรมการทั้งสิ้น 5 ท่านโดยมีรายชื่อกรรมการที่ลาออกดังต่อไปนี้ 1. พลเรือเอกอภิชาติเพ็งศรีทองลาออกจากตำแหน่งกรรมการอิสระและประธานกรรมการเนื่องจากปัญหาด้านสุขภาพมีผลตั้งแต่วันที่ 10 พฤศจิกายน ปี 2566 เป็นต้นไป 2. นางสาวอนงพานิชเจริญนานลาออกจากตำแหน่งกรรมการอิสระและกรรมการตรวจสอบเนื่องจากติดภารกิจส่วนตัวมีผลตั้งแต่วันที่ 9 พฤศจิกายน ปี 2566 เป็นต้นไป 3. นายสุรชัยชมพูไพศาลลาออกจากตำแหน่งกรรมการอิสระประธานกรรมการตรวจสอบกรรมการบริหารความเสี่ยงและประธานกรรมการสรรหาและกำหนดค่าตอบแทนเนื่องจากติดภารกิจส่วนตัวมีผลตั้งแต่วันที่ 10 พฤศจิกายน ปี 2566 เป็นต้นไป 4 นายยุทธพงศ์มาลาออกจากตำแหน่งกรรมการเนื่องจากทิศทางและกลยุทธ์การแก้ไขปัญหาสภาพคล่องและความไม่แน่นอนของการทำธุรกิจในอนาคตของบริษัท มีผลตั้งแต่วันที่ 10 พฤศจิกายน ปี 2566 เป็นต้นไป 5. นายเอกพิสิทธิ์ สุทธิกุลพาณิชย์ลาออกจากตำแหน่งกรรมการเนื่องจากทิศทางและกลยุทธ์การแก้ไขปัญหาสภาพคล่องและความไม่แน่นอนของการทำธุรกิจในอนาคตของบริษัทมีผลตั้งแต่วันที่ 10 พฤศจิกายน ปี 2566 เป็นต้นไป ในการนี้บริษัทจึงมีความจำเป็นที่จะต้องแต่งตั้งกรรมการเข้ามาเพื่อปฏิบัติงานแทนกรรมการที่ลาออกเพื่อให้สามารถดำเนินการกิจการของบริษัทได้ต่อไป ทั้งนี้การลาออกของกรรมการจำนวนทั้ง 5 ท่านดังกล่าวไม่ส่งผลกระทบต่อการดำเนินธุรกิจและนโยบายการดำเนินธุรกิจของบริษัทอย่างมีนัยสำคัญ และต่อมาเรียกได้ว่าทำเอาแฟนๆนางงามนะครับช็อกกันไปตามๆกันฮะหลังจากที่มีข่าวลือออกมาครับว่าผู้นำของเอลซัลวาดอร์นั้นประกาศห้ามแอนจักรพงษ์ร่วมงานเลี้ยงรับรองก่อนจะถึงวันประกวด Miss Universe อีกด้วย โดยเพจ Space Bar ครับรายงานเรื่องดังกล่าวนะฮะบอกว่า #business ฟื้นฟูกิจการ JKN เล่นงานแอนจักรพงษ์เข้าแล้วโดนผู้นำเอลซัลวาดอร์ประกาศห้ามแอนร่วมงานเลี้ยงรับรองก่อนถึงวันประกวด Miss Universe ทั้งนี้ครับข่าวดังกล่าวก็ยังคงไม่ได้รับการยืนยันนะครับว่าเป็นข่าวจริงหรือไม่อย่างไรทั้งนี้ก็มีบางส่วนมองว่าไม่ใช่ข่าวจริงนะฮะแต่ก็มีแฟนนางงามบางส่วนก็แชร์ข่าวนี้กระจายออกไปค่อนข้างเยอะแล้วนะครับซึ่งถ้าหากไม่ใช่ข่าวจริงเนี่ยนะฮะก็อาจจะทำให้แม่แอนจักรพงษ์นั้นเนี่ยเสียหายไปอย่างมากเลยนะฮะท่ามกลางการประกวด Miss Universe รอบ Preliminary ที่กำลังจะถึงนี้นะฮะคุณผู้ชม ซึ่งล่าสุดครับทางด้านของสไปร์บาบาบินะฮะกูรูนางงามชื่อดังได้ออกมาฟาดคนที่กุข่าวปลอมนี้ขึ้นมาเพื่อหวังที่จะ discredit แม่แอนจักรพงษ์ครับคุณผู้ชม โดยบอกว่าข่าวดังกล่าวนั้นเนี่ยเป็นข่าวปลอมฮะนิสัยไม่ดี discredit แม่แอนไม่จริงมีลงอยู่แหล่งเดียวสำหรับใครที่เป็นห่วงแม่แอนเนี่ยว่าจะได้เข้างานไหมเอาเป็นว่าไม่ต้องห่วงเพราะมันเป็น fake news ทั้งนี้เนี่ยสไปร์ยังบอกอีกนะว่าแม่แอนเนี่ยได้เดินทางถึงเอลซัลวาดอร์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะทั้งนี้ครับก็คงจะต้องรอการยืนยันอีกครั้งนะจากทั้งสองฝ่ายนะครับว่าสรุปแล้วเรื่องราวเนี่ยมันเป็นอย่างไรกันแน่นะฮะ ถ้าไม่อยากพลาดข่าวบันเทิงก่อนใคร อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ที่ YouTube Channel TOP DARA และเพจ Facebook TOP DARA ได้เลยนะครับ